สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเอกลักษณ์ตรีโกณมิตินะคะ ก่อนที่จะไปเรียนเอกลักษณ์ตรีโกณมิตินักเรียนจะต้องมาทบทวนเรื่อง สูตรของตรีโกณหรือว่าสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของตรีโกณมิติดังต่อไปนี้นะคะ เราใช้บ่อยมากเลย สูตรที่หนึ่งนะคะ tan theta tan theta จะมีค่าเป็น sin theta หารด้วย cos theta นะคะ ข้อที่สอง cot theta จะตรงกันข้ามกับ tan ก็คือ cos theta หารด้วย sin theta ข้อที่สาม sec theta นะคะ ขึ้นด้วยตัว s จะหารด้วยตัว c เพราะนั้นจะได้เศษหนึ่งส่วน cos theta นะคะ ข้อที่สี่ cosec theta ขึ้นด้วยตัว c จะหารด้วยตัว s ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน sin theta สี่ข้อนี้เราต้องจำให้ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเป็น สูตรกำลังสองนะคะ ไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตรีโกณตัวแรกเลยที่เราจะต้องจำได้ ถ้าจำอะไรไม่ได้ก็ต้องจำตัวนี้ได้ค่ะ ไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งเราอาจจะเขียนสลับเป็นคอสกำลังสองทีต้าบวกไซน์กำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งก็ได้ ข้อที่หกเซกกำลังสองทีต้าจะมีค่าเป็นหนึ่งบวก tan กำลังสองทีต้านะคะ เซกมันจะคู่กับ tan แล้วก็มีเลขหนึ่งเราจะต้องจำ pattern ของเขาให้ได้ว่าเซกจะต้องคู่กับ tan นะเซกกำลังสองจะคู่กับ tan กำลังสองและบวกด้วยหนึ่งนะคะ อ่าก็จะกลายเป็นเซกกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งบวก tan กำลังสองทีต้า ข้อที่เจ็ดโคเซกกำลังสองทีต้าจะมีค่าเป็นหนึ่งบวกคอตกำลังสองทีต้าเราต้องจำให้ได้ว่าโคเซกจะคู่กับคอตนะคะเซกจะคู่กับ tan นะจะได้เป็นโคเซกกำลังสองทีต้ามีค่าเป็นหนึ่งบวกคอตกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งโคเซกต้องคู่กับคอตแล้วก็บวกด้วยหนึ่งค่ะ นะ สูตรกำลังสองนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ต่อไปข้อแปดเป็นสูตรของไซน์สองทีต้านะคะพวกสองทีต้าทั้งหลายนะคะทั้งไซน์ทั้งคอสทั้ง tan นะคะข้อที่แปดไซน์สองทีต้าก็จะมีค่าเป็นสองไซน์ทีต้าคูณคอสทีต้า ไซน์สองทีต้าเท่ากับสองไซน์คอสที่เราท่องจำกันนะคะ ข้อที่เก้าข้อที่สิบข้อสิบเอ็ดมันจะเป็นสูตรของคอสสองทีต้านะคะ คอสสองทีต้าจะมีค่าเป็นคอสกำลังสองทีต้าลบไซน์กำลังสองทีต้านะคะอันนี้เราต้องจำให้ได้นะคะอ่าสูตรถัดไป อ่าคอสสองทีต้าจะมีค่าเป็นสองคอสกำลังสองทีต้าลบหนึ่งถ้าขึ้นด้วยสองคอสกำลังสองมันจะลบด้วยหนึ่งนะคะอ่าคอสเป็นพระเอกเห็นไหมคะคอสสองทีต้าก็จะกลายเป็นสองคอสกำลังสองทีต้าลบด้วยหนึ่งอ่าจะไม่มีไซน์นะคะอ่าอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรที่มีไซน์ ไซน์ไม่ใช่พระเอก เพราะนั้นไซน์จะต้องติดลบ ก็จะได้เป็นหนึ่งลบสองไซน์กำลังสองทีต้านะ เราหา cos สองทีต้า ถ้าเป็นสูตรที่มีไซน์ก็ต้องเป็นเอาหนึ่งมานำหน้านะคะ แล้วก็ลบด้วยสองไซน์กำลังสองทีต้า ข้อที่สอง ข้อที่สิบสองจะเป็นสูตร tan สองทีต้านะคะ tan สองทีต้าก็จะมีค่าเป็นสอง tan ทีต้าหารด้วยหนึ่งลบ tan กำลังสองทีต้าสูตร สิบสอง ข้อนี้นักเรียนต้องจำให้ได้ค่ะ เพื่อใช้ในการพิสูจน์เอกลักษณ์ของตรีโกณมิติ จริงๆแล้วสูตรของเอกลักษณ์ตรีโกณมิตินั้นจะมี ที่นอกเหนือจากตรงนี้ก็มีนะคะ แต่อันนี้คือเรายกตัวอย่างมาเป็นเพียงบางสูตรเท่านั้น มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงพิสูจน์ว่าโคเซกทีต้าคูณกับคอสทีต้ามีค่าเท่ากับคอสทีต้านะคะ หลักการก็คือเราจะเอาสูตรที่เป็นสูตรของเอกลักษณ์ตรีโกณที่เรากล่าวมาเมื่อกี้นะคะ มาใช้ในการพิสูจน์โคเซกทีต้าคูณคอสทีต้ามีค่าเป็นคอสทีต้าโดยหลักการแล้วเราจะ เก็บนะคะ จะเก็บฝั่งขวาไว้นะคะเก็บไว้ เสร็จแล้วเราจะมาพิสูจน์ฝั่งซ้ายให้ได้ผลลัพธ์เป็นฝั่งขวา ก็คือทำด้านซ้ายนะคะ ทำด้านซ้ายให้เป็นด้านขวา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะโคเซก วิธีทำนะคะ เราจะได้โคเซกทีต้าคูณคอสทีต้านะคะ มีค่าเท่ากับ ให้พยายามเปลี่ยนโคเซกนะคะให้อยู่ในรูปของไซน์ของคอส ซึ่งโคเซกนั้นเราสามารถหาได้จากเศษหนึ่งส่วนไซน์ทีต้าใช่ไหมคะ ถ้าถ้าเรียนจำได้นักเรียนก็ไม่ต้องไปเปิดดูนะคะ ทีนี้เราจำได้อยู่แล้วว่าไอ้โคเซกทีต้าเนี่ยมันมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนไซน์ทีต้าก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนไซน์ทีต้านะคะ คูณกับคอส ทีต้าอ่ะหลังจากนั้นหนึ่งคูณกับคอสทีต้าก็จะได้เป็น คอสทีต้านะคะอ่าคอสทีต้าหารด้วยไซน์ทีต้า นะซึ่งคอสทีต้าหารด้วยไซน์ทีต้าก็คือคอสทีต้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อ่าโคเซกทีต้าคูณคอสทีต้ามีค่าเท่ากับคอสทีต้าเพราะว่าเราพิสูจน์แล้วว่าฝั่งซ้ายสามารถทำให้เป็นฝั่งขวาได้นะคะคือโคเซกทีต้าคูณคอสทีต้าทำให้เป็นคอสทีต้าได้ ตัวอย่างที่สองนะคะ cos x หารด้วย sec x บวกกับ sin x หารด้วย cosec x มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะวิธีการนะคะ วิธีทำเราก็จะเปลี่ยนสองตัวก็คือ sec กับ cosec ให้อยู่ในรูปของ cos ของ sin ให้ได้ ทีนี้เรามีความรู้หรือจำได้แล้วว่า sec ตัวนี้นะคะ sec x เนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะอ่าซึ่งเราจำได้อยู่แล้วถูกไหมคะว่าตัว sec x เนี่ยมันมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วน cos theta นะคะอ่าแล้วก็ cosec x ก็จะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วน sin theta เราเปลี่ยนเลยค่ะพิสูจน์ด้านซ้ายให้เท่ากับด้านขวาเราก็จะเก็บด้านขวาไว้นะคะก็คือเก็บหนึ่งไว้แล้วก็พิสูจน์ฝั่งซ้ายนะคะพิสูจน์ฝั่งซ้ายให้ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ อ่า เราจะได้ cos x หารด้วย sec x ก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน cos x นะคะบวกด้วย sin x เปลี่ยนไม่ได้นะไว้เหมือนเดิม อ่า cosec cosec x ก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน sin นะคะก็จะได้เศษหนึ่งส่วน sin x อ่า หลังจากนั้นให้เรากลับนะคะอ่ากลับตัวส่วนตัวส่วนก็คือ cos x ขึ้นไปคูณตัวเศษข้างบนเพราะว่ามันเป็นการหารเลขเศษส่วนนะคะ อ่าเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น cos x cos x คูณกับ cos x อ่าแล้วก็มีส่วนเป็นหนึ่งนะคะแล้วบวกกับ sin x คูณกับ sin x มีส่วนเป็นหนึ่ง cos x คูณ cos x ก็เหมือนกับ x คูณ x ย่อมมีค่าเป็น x กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้น cos x คูณกับ cos x ก็จะมีค่าเป็น cos กำลัง สอง x ส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนนะคะบวกด้วย sin x คูณกับ sin x ก็เหมือนเมื่อกี้นะคะเหมือนกับ cos x คูณ cos x ก็จะมีค่าเป็น sin กำลัง สอง x นะคะอ่าที่เรามีเอกลักษณ์ของตรีโกณมิติที่เราบอกว่าอ้าว cos กำลังสองทีตาบวก sin กำลังสองทีตามีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า cos กำลังสอง x บวก sin กำลังสอง x เป็นหนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่สามให้พิสูจน์ว่า cos ทีตาคูณกับ tan ทีตาบวก cot ทีตานั้นมีค่าเป็นโคเซกทีตานะคะะเราจะพิสูจน์ฝั่งซ้ายให้มีค่าเป็นฝั่งขวา แล้วเราก็จะเก็บฝั่งขวาไว้นะคะะทำการพิสูจน์ฝั่งซ้าย นะคะะจะได้จะได้ cos ทีตาคูณ tan ทีตาบวกกับ cot ทีตานะคะอ่ามีค่าเท่ากับอะไร พิสูจน์ฝั่งซ้ายให้เป็นโคเซกทีตาซึ่งอยู่ฝั่งขวามือ พยายามเปลี่ยน tan ทีตากับ cot ทีตานะคะให้อยู่ในรูปของไซน์ cos อ่าตัวหน้าสุดก็คือ cos ทีตานะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ tan คือไซน์ทีตา หารด้วย cos ทีตานะคะแล้ว cot ทีตาก็คือ cos ทีตาหารด้วยไซน์ทีตานั่นเองนะคะอ่าหลังจากนั้น หลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นการบวกเลขเศษส่วนใช่ไหม เหมือนคล้ายๆกับบวกเลขเศษส่วนเลยไซน์ทีตาไซน์ทีตามีส่วนเป็น cos ทีตา cos ทีตามีส่วนเป็นไซน์ทีตานำไปหาคอรนอเพราะนั้นคอรนอของมันก็คือคูณไขว้เลยค่ะ คูณไขว้ขึ้นไป เราก็จะได้อ่าตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนอะไร ก็จะได้ออกมาเป็น ไซน์ทีตาคูณกับไซน์ทีตานะคะ อ่าจัดการคูณไขว้ขึ้นไปนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันคูณไขว้ขึ้นมา ก็จะได้อ่าบวกด้วย cos ทีตาคูณกับ cos ทีตาอ่ะแล้วก็จะมีส่วนอ่าส่วนเป็น cos ทีตาคูณกับไซน์ทีตา ตัวส่วนนะคะ จับคูณกันเลยอ่าผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็น cos ทีตา อ่าตัวในวงเล็บไซน์ทีตาคูณไซน์ทีตาก็จะเป็นไซน์กำลังสองทีตาบวกกับ cos ทีตาคูณกับ cos ทีตาก็จะได้เป็น cos กำลังสองทีตา อ่าและมีส่วนเป็น cos ทีตาคูณกับไซน์ทีตานะคะอ่าทีนี้เราก็จะเห็นว่ามีตรงนี้อีกแล้วไซน์กำลังสองทีตาบวก cos กำลังสองทีตาเนี่ยมันมีค่าเป็นอะไรคะนักเรียนเมื่อกี้ตัวนี้นะคะมันจะมีค่าอ่าเป็นหนึ่งใช่ไหมจาก cos กำลังสองทีตาบวกไซน์กำลังสองทีตาเท่ากับหนึ่งดังนั้นเราจึงเปลี่ยนในวงเล็บนี้ให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งนะคะอ่าหลังจากนั้นเรามาดูซิว่าอ่าตัว cos ทีตากับตัว cos ทีตาตัวนี้มันสามารถที่จะตัดกันได้เพราะอยู่ในรูปของการคูณกับการหารนะคะอ่าแล้วก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนตัวไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าให้ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งนะคะหนึ่งส่วนด้วยไซน์ทีต้า หนึ่งส่วนไซน์ทีต้าก็คืออะไรนักเรียน ก็คือโคเซกทีต้านั่นเอง ตัวอย่างที่สี่จงพิสูจน์ว่าเซกทีต้าลบหนึ่งคูณกับเซกทีต้าบวกหนึ่งมีค่าเป็นแทนกำลังสองทีต้าเราจะต้องพิสูจน์ฝั่งซ้ายมือนะคะอ้าวพิสูจน์ฝั่งซ้ายมือให้เป็นรูปทางด้านขวามือ เพราะนั้นเราก็จะเก็บตัวทางด้านขวามือไว้นะคะ เก็บแทนกำลังสองทีต้าไว้ เอาด้านซ้าย เอาด้านซ้ายมาพิสูจน์นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ จะได้ เซกทีต้าลบหนึ่ง คูณกับ เซกทีต้าบวกหนึ่งอ่า วิธีทำนะคะอ่า ถ้าสังเกตดีๆ เราก็จะเห็นว่าเซกเนี่ยมันจะเป็นตัวหน้า แล้วก็หนึ่งจะเป็นตัวหลัง ดังนั้นจะอยู่ในรูปของหน้าลบหลังนะคะ เซกตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้า หนึ่งจะเป็นตัวหลัง ดังนั้นก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง นี่คือรูปของอะไรคะ ผลต่างกำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ยุบเลยค่ะ ยุบให้สองนิพจน์ที่คูณกันนี้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ตัวหน้าตัวหน้าก็คือเซกทีต้าตัวหลังก็คือหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ เซกกำลังสองทีต้า ลบด้วยหนึ่งกำลังสองนะคะ เราพยายามเปลี่ยนทางด้านซ้ายให้เป็นรูปทางด้านขวามือก็คือเปลี่ยน ตัวเซกให้เป็นอยู่ในรูปของแทนให้ได้นะคะอ้าวเซกหาจากอะไรคะนักเรียนเซก เซกหาจากเศษหนึ่งส่วนคอสทีต้ามันก็ไม่สามารถที่จะเป็นแทนไปได้ แต่เราจะมีสูตรกำลังสองอยู่ใช่ไหมคะ สูตรกำลังสองของเขาก็คือ อ่าตอนนี้ค่ะนักเรียนคะสูตรกำลังสองสูตรกำลังสองมีอยู่สามข้อด้วยกันที่บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็คือไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งแล้วก็จะมีเซกอยู่ในข้อที่หกนะคะอยู่ในข้อที่หกก็คือเซกกำลังสองทีต้านั้นมีค่าเป็นหนึ่งบวกแทนกำลังสองทีต้าอ่าทีนี้เรามีอะไรแล้วบ้างนะคะมาดูนะคะเรามีเรามีเซกกำลังสองทีต้าลบหนึ่งกำลังสองอ่าลบหนึ่งกำลังสองมันก็คือหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เขียนใหม่ว่าเป็นอ้าว เซกกำลังสองทีต้าลบหนึ่ง ตรงนี้นะคะนักเรียนข้อควรระวังนะ เอาหนึ่งเท่านั้นไปยกกำลังสองไม่ได้นำลบหนึ่งตัวนี้ไปด้วยนะคะ เมื่อนำหนึ่งไปยกกำลังสองก็ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ห้ามนำจำนวนลบ ห้ามนำเครื่องหมายลบข้างหน้านี้ไปด้วยนะคะ จะต้องนำเฉพาะเลขหนึ่งเท่านั้นไปยกกำลังสองได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งดังนั้นก็จะกลายเป็นเซกกำลังสองทีต้าลบหนึ่งก็จะเข้ามาในสูตรข้อที่หกก็คือเซกกำลังสองทีต้ามีค่าเป็นหนึ่งบวกแทนกำลังสองทีต้าเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่นะคะจากสูตรนี้ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็น อ้าวแทน จากสูตรในข้อหกนะคะเซกกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งบวกแทนกำลังสองทีต้าตรงนี้เราสามารถเอาสูตรในข้อหกมาปรับใหม่ให้อยู่ในรูปของแทนกำลังสองทีต้ามีค่าเป็น เซกกำลังสองทีต้าลบด้วยหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้นะคะอ่าเซกกำลังสองทีต้าลบหนึ่งนั้นแทนด้วยแทนกำลังสองทีต้าค่ะ เป็นแทนกำลังสองทีต้าซึ่งก็จะตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราพิสูจน์นะคะว่าพิสูจน์ให้ได้เป็นแทนกำลังสองทีต้าค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าจงพิสูจน์ว่าไซน์กำลังสองทีต้าคูณหนึ่งบวกคอตกำลังสองทีต้า เท่ากับหนึ่งนะคะเราก็จะเก็บด้านขวามือไว้นะคะนั่นก็คือเราก็จะเก็บหนึ่งไว้นะคะแล้วพิสูจน์ด้านซ้ายมือให้ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งนะคะอ้าวก็จะได้ ไซน์กำลังสองทีต้า คูณกับหนึ่งบวกคอตกำลังสองทีต้านะคะ อ่าไซน์กำลังสองทีต้ายังทำอะไรไม่ได้เราอ่าเอามาไว้เหมือนเดิมนะคะหนึ่งบวกคอตกำลังสองทีต้าเรามีความรู้เดิมนะคะจากคอตทีต้าจะมีค่าเป็นคอสทีต้าหารด้วยไซน์ทีต้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนคอตกำลังสองตัวนี้ให้อยู่ในรูปของคอสหารด้วยไซน์นะคะเมื่อเป็นคอตกำลังสองทีต้าจึงเปลี่ยนได้เป็นคอสกำลังสองทีต้า หารด้วยไซน์กำลังสองทีต้า อ่ะหลังจากนั้น อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่า ไซน์กำลังสองทีต้าคูณนะคะหนึ่งตัวนี้มีส่วนเป็นหนึ่งส่วนคอสกำลังสองทีต้ามีส่วนเป็นไซน์กำลังสองทีต้าเราหาคอรนอโดยการจับไซน์กำลังสองทีต้าคูณเข้าไปนะคะคูณไปที่หนึ่งนะคะก็จะได้เป็นไซน์กำลังสองทีต้าบวกด้วยคอสกำลังสองทีต้าแล้วก็มีส่วนเป็นไซน์กำลังสองทีต้าเหมือนกับที่เราหาคอรนอนะคะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าไซน์กำลังสองทีต้าไซน์กำลังสองทีต้าตัวนี้สามารถตัดกันได้เพราะอยู่ในรูปของการคูณและการหารก็จะเหลือค่าเป็นไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าซึ่งเรามีความรู้เดิมว่าคอสกำลังสองทีต้าบวกไซน์กำลังสองทีต้านั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งเราจึงเปลี่ยนไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าให้ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งนะซึ่งก็จะตรงกับที่โจทย์ต้องการให้เราพิสูจน์ว่าให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งค่ะ ต่อไปข้อที่หกจงพิสูจน์ว่าไซน์ทีต้าบวกคอสทีต้ากำลังสองบวกกับไซน์ทีต้าลบคอสทีต้ากำลังสองมีค่าเท่ากับสองให้เราเก็บด้านขวามือไว้นะคะแล้วไปพิสูจน์ฝั่งซ้ายมือก็คือพิสูจน์ กำลังสองของไซน์บวกคอสและกำลังสองของคอสลบไซน์ของไซน์ลบคอสนะคะให้มีค่าเป็นสอง อ่าเพราะนั้นก็จะเริ่มพิสูจน์เลยนะคะอ่าไซน์ไซน์ทีต้าบวกด้วยคอสทีต้าทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยไซน์ทีต้าลบด้วยคอสทีต้าทั้งหมดกำลังสองก็จะมีค่าเป็นอ่ะที่เรียนสังเกตดีๆนะคะไซน์ทีต้าบวกคอสทีต้าก็คือตัวหน้าบวกตัวหลังทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ก็เหมือนกันเป็น อ่าไซน์ทีต้าลบคอสทีต้าก็จะเป็นตัวหน้าลบตัวหลัง กำลังสอง ดังนั้นเราก็จะได้เป็น อ่าไซน์กำลังสองทีต้าบวกด้วยสองไซน์คอสนะคะ บวกด้วยสองไซน์คอสแล้วบวกด้วยคอสกำลังสองทีต้าตัวนี้ตัวนี้จะมาจากวงเล็บแรกนะคะตัวนี้ได้มาจากวงเล็บแรกซึ่งอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์อ่าก็อย่างเช่นหน้าบวกหลังกำลังสองสามารถกระจายเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะอ่าอีกพจน์หนึ่งนะคะ ไซน์ทีต้า ลบคอสทีต้ากำลังสองก็เช่นเดียวกันเป็นหน้าเป็นหน้าลบหลังกำลังสองหน้าลบหลังกำลังสองเราก็จะสามารถกระจายเป็นหน้ากำลังสองลบด้วยสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ อ่าบวกเป็นไซน์กำลังสองทีต้าลบด้วยสองไซน์คอสอ่าไซน์ทีต้าคอสทีต้าแล้วก็บวกด้วยคอสกำลังสองทีต้า อ่าไปดูซิว่าตัวไหนที่เราสามารถที่จะหักล้างกันได้สองไซน์คอสลบสองไซน์คอสหักล้างกันได้นะคะอ่าต่อไป อ่ามาดูไซน์กำลังสองทีต้า บวกกับไซน์กำลังสองทีต้าก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสองไซน์กำลังสองทีต้านะคะอ่าต่อไปนะคะ คอสกำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าก็จะกลายเป็นสองคอสกำลังสองทีต้า หลังจากนั้นให้สังเกตสองนิพจน์นี้จะเห็นว่ามีสองเป็นตัวร่วมดังนั้นจึงดึงสองออกมาก็จะได้สองคูณไซน์กำลังสองทีต้าบวกกับคอสกำลังสองทีต้าอ้าวซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า อ่าจากไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้านั้นมีค่าเป็นหนึ่งดังนั้นเราเปลี่ยนในวงเล็บนี้ให้ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งก็จะกลายเป็น นะคะอ่าเราก็จะได้เป็นสองคูณกับหนึ่งซึ่งก็คือสองนั่นเองนะคะ อ่าซึ่งก็จะตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราพิสูจน์ว่าได้ผลลัพธ์เป็นสองค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดจงพิสูจน์ว่าไซน์กำลังสองแอลฟาคูณคอสกำลังสองแอลฟาบวกแทนกำลังสองแอลฟาคูณคอสกำลังสองแอลฟาเท่ากับหนึ่งนะคะเราจะเก็บด้านขวาไว้ก็คือเก็บหนึ่งไว้แล้วก็นำด้านซ้ายมาพิสูจน์นะคะก็จะพิสูจน์ไซน์กำลังสองแอลฟา คูณกับคอสกำลังสองแอลฟาบวกกับแทนกำลังสองแอลฟา คูณกับคอสกำลังสองแอลฟาให้ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งให้ได้นะคะอ้าวไซน์กำลังสองแอลฟาเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ยกมาเหมือนเดิมทีนี้เราพยายามเปลี่ยนนะคะคอตให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันคอสไซน์ เรารู้อยู่แล้วว่าคอตนั้นหาได้จากคอสหารด้วยไซน์นะคะทีนี้มันเป็นคอตกำลังสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นคอสกำลังสองอัลฟาหารด้วยไซน์กำลังสองอัลฟานะคะอ้าวแทนก็เช่นเดียวกันนะคะแทนหาได้จากไซน์หารด้วยคอสก็จะได้ไซน์กำลังสองอัลฟาหารด้วยคอสกำลังสองอัลฟาแล้วก็คูณด้วยคอสกำลังสองอัลฟานะคะ อ่าทีนี้เราจะเห็นว่าไซน์กำลังสองอัลฟาไซน์กำลังสองอัลฟาสามารถตัดกันได้เพราะเป็นการคูณและการหารนะคะฝั่งนี้คอสกำลังสองอัลฟานี่ก็คอสกำลังสองอัลฟาก็ตัดกันได้เหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะได้ อ่า เขียนในรูปใหม่ว่า cos กำลังสองอัลฟาบวกด้วยไซน์กำลังสองอัลฟา นี่คือเอกลักษณ์ของตรีโกณตัวหนึ่งที่บอกว่า cos กำลังสองอัลฟาบวกไซน์กำลังสองอัลฟานั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ พิสูจน์ทางด้านซ้ายให้มีค่าเป็นหนึ่งเหมือนกับทางด้านขวาเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้นักเรียนไปทบทวนการพิสูจน์เอกลักษณ์ของตรีโกณโดยการทำใบงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ